สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับและตอนนี้เราอยู่กันในคลิปวิธีการขุดเข้าร่วมกิจกรรม Gem Pick ครับผมในกิจกรรม 5 ปีนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับมีกิจกรรมที่เราทุกคนนะผมสามารถเข้าร่วมได้นะและเอาตัวละครเก่านะครับผมสามารถเข้าร่วมได้เหมือนกันนะครับเมื่อเพื่อนๆนะผมมาถึงร่างผ่อนแล้วนะจะมีNPC ในการเช็คอินนะก็คือ Gem Pick Manager นะ คุยกับเขานะครับเราจะได้รับ Daily Login ต่างๆนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะขุดเนี่ยสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือถุงมือเนาะพยายามเอาตัวเก่านะผมที่เลเวล240 ขึ้นไปรับนะครับเพื่อที่ได้รับ quest ลุยดันนากาได้นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆเปิดอันนี้ขึ้นมานะ Daily Login นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ นี่ดิ นี่นะครับผม 5 ปี Gem Pick Event Box ครับกดรับมาได้เลยครับ เพื่อนๆกดรับมานะครับผมก็เปิดกล่องได้เลยครับ โอเคเพื่อนๆจะได้ถุงมือธรรมดามานะกด สแกนก่อนโอเค นี่นะครับผมได้ถุงมือแบบธรรมดาเนาะเมื่อเพื่อนๆได้ถุงมือนะผมก็สวมใส่ไปที่ประดับข้างขวาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วมาดูที่หน้า ETC นะครับผมจะมีอันนี้อยู่ครับเพื่อนๆทุกคนครับนี่ Gem Pick เนาะอันนี้คือสิทธิ์ในการขุดนะครับ อย่าง 5 ใบก็ขุดได้ 5 ครั้งเนาะวิธีการขุดจะเหมือนกับการวิจัยเลยครับผมก็คือกดคลิก1ครั้งเนี่ยมันก็จะกินตั๋วหนึ่งนะผม30 วิ 30 วิไปเรื่อยๆนะจนกว่าตั๋วจะหมดนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราได้ถุงมือไว้แล้วนะครับผมให้เรากด Daily Login ก่อนเลยครับ VMC Tony Stark นะครับ Daily Quest ครับ1 Quest ที่เราทำได้ทุกวันอย่างแน่นอนเนาะนั่นก็คือ Login นะครับโอเคเราจะได้มา1ใบเนาะ แล้วทีนี้ก็จะมี quest ให้เราทำนะครับผมตามนี้เลยจะผมขึ้นรูปให้ดูนะครับแล้วก็ quest สุดท้ายอย่างที่บอกเนาะลง Clock Tower Basement นะครับเมื่อเพื่อนๆทำ quest ตามตารางที่ขึ้นมาให้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็จะได้ตั๋วเพิ่มตามนี้เลยเนาะทีนี้เรามีทั้งหมด 6 ตั๋วนะซึ่งแน่นอนนะผมก่อนหน้านี้เรามีวิธีหนึ่งที่มัน work มากๆเลยนะนั่นก็คือเอาตัวละครนะผมใน ID มาเช็คอินให้หมดนะครับนี่ กดเช็คอินครับ เมื่อเราได้นะครับผมในส่วนของ Gem Pick Ticket นะครับผมได้มาแล้วเนาะเราก็ใส่เข้าไปในคลังแบบนี้นะครับ แล้วเอาตัวหลักที่เราจะใช้ขุดเนี่ยรับตั๋วมานะครับ อันนี้เป็นการใช้คาฟ้าที่สิ้นเปลืองมากเลยนะ <laughs> แนะนำเดินเข้าไปนิดนึงนะครับผม <laughs> ไปใช้คาฟ้าดีกว่านะครับเราก็จะได้มาเพิ่มอีกหนึ่งใบเนาะเป็น 7 ตั๋วนะครับแบบนี้ทีนี้เมื่อเรามีตั๋วแล้วเราใส่ถุงมือเข้าไปที่ประดับแล้วเนาะเราก็คุยกับไอตัวอันนี้ได้เลยครับผมน้องไข่บินนะครับ Crystal Gem Light นะ โอเคกดขุด ตามจำนวนที่หมดที่มีนะครับผมใช้เวลา1ตั๋วนะ30 วิเนาะ เราจะได้อะไรเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากแร่ที่เราจะได้แล้วนะครับผมมันจะมีเรื่องน้ำหนักเนาะน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นตั๋วสำหรับการแลก ร้านค้าทั่วไปนะผมที่ NPC ตัวนี้นะ ถ้าเพื่อนๆโชคดีได้ ultra rare นะผมได้ gem นะครับผมแบบพิเศษเนี่ยเพื่อนๆจะได้สิทธิ์ในการแลกนะครับแบบร้านค้าพิเศษเนาะโอเคเพื่อนๆทุกคนครับเราได้ gem อะไรมาก็ไม่รู้นะ6นะครับน้ำหนัก6นะ amethyst ธรรมดานี่แหละแล้วเราก็จะได้ gem นะครับผม6ใบแบบนี้นะ ticket นะครับผมน้ำหนักกับ gem pick shop ticket เนี่ยจะมีจำนวนเท่ากันนะแต่อันเนี้ยเราจะถือได้สูงสุด 30,000เนาะฉะนั้นเมื่อถึง 30,000 เพื่อนๆก็ต้องแลกแล้วนะครับอย่าเพิ่งขุดนะเมื่อครบ 30,000 แล้วอย่าเพิ่งขุดนะครับผมได้มาอีก5นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้แล้วผมได้อะไรมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวอาจจะต้องเช็คกับตัวนี้มั้งครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราขุดอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปลองเช็คดูเลยนะครับ โอเค อ่ะ ปิดก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับ NPC ตัวนี้หน่อยนะครับ NPC Shop เนาะ ร้านค้าทั่วไปนี่นะก็คือร้านลึกลับและแสงสว่างก็คือตรงนี้เนาะที่เขาเขียนไว้ว่า Gem Light ตรงนี้นะครับแต่ละที่ก็คือเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นพอนพายอนนะครับแล้วก็มอลล็อกและอาเวตานะครับเราดูกันที่ร้านแรกก่อนเลยนะครับ นี่นะ จะมีให้แลกมากมายเลยเนาะส่วนตารางเนี่ยเดี๋ยวคือผมขึ้นให้ยังดูแล้วกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะยุบยิบมากเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าตัวนี้เราก็เช็คไม่ได้นะว่าเรา ขุดอะไรไปได้บ้างนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Manager ก่อนโอเค เรามาดู Collection กันก่อนนะครับในพื้นที่แสงสว่างก่อนนะครับท่านยังไม่มี ไอเพชรอันนี้นะอันยังไม่ได้อันนี้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรางวัลน้ำหนักก่อนโอเคเราต้องสะสมอันนี้โอ้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราลองเช็คดิว่า normal amethyst โอเคอ๋อแล้วนี่เราสามารถเช็คได้จากตรงนี้นะก็คือเราขุด amethyst มาได้12กิโลกรัมแล้วนะครับ เอ๊ะมันมีตัวอื่นที่มันเช็คง่ายกว่านี้ไหมไม่มีแล้วเนาะส่วนนี้ก็เป็นการอัปเกรดถุงมือนะครับผมจาก normal เป็น normal 2ขีดนะครับที่การก็คือเพื่อนๆจะต้องขุดน้ำหนักครบสะสมให้ได้900ใช่ไหมอ๋อนี่ไงโอเคโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเช็คในส่วนของน้ำหนักเนี่ยก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ นี่ อัปเกรดนะครับผมที่ตัวอัปเกรดเนาะมันจะบอกว่าเราขุดอยู่ได้ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องสะสมน้ำหนักอยู่ที่900นะตอนนี้เพิ่งได้18กิโลกรัมเองฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่ขุดต่อไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมีเพิ่มเติมในส่วนของขุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูข้อมูลในส่วนของการขุดเล่นยังไงนะผมเล่นตามนี้เลยนะยังไงเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์กิจกรรมมาไว้เพิ่มเติมนะเพื่อเพื่อนๆอยากจะเช็คดูรายละเอียดด้วยตัวเองนะครับเห็นตัวหนังสือแบบชัดๆเนาะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม